กราบสวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะดิฉันนางสาวกนกพรชาวดอนมิสซิสแกรนด์ปี สองพันสิบเก้า จากประเทศอินเดียค่ะขณะนี้กนกพรชาวดอนก็ได้มาอยู่วิหารพระนอนองค์ใหญ่ของวัดป่าท่าทรายวันนี้กนกพรก็ได้มากราบมุทิตาจิต หลวงปู่สมบัติอายุวัฒนมงคลครบรอบ แปดสิบ ปีแล้วเราก็จะได้ไปฟังธรรมะดีๆจากหลวงปู่ไปพร้อมๆกันค่ะ กราบนมัสการเจ้าค่ะหลวงปู่เจ้าค่ะวันนี้เป็นวันดีๆวันครบรอบอายุวัฒนมงคลของหลวงปู่อยากให้หลวงปู่ให้ธรรมะดีๆกับท่านผู้ชมด้วยเจ้าค่ะ
ขอเจริญสุขเจริญพร ท่านสาธุชนคนใจบุญ ผู้มีจิตใจเป็นบุญเป็นกุศล ทุกท่าน การที่พวกเรา ได้มีอายุ เรียกว่าอายุ ยั่งยืนอายุบวร มีอายุยั่งยืนมา ได้ถึงทุกวันนี้ ก็อาศัยหลักธรรม อาศัยอยู่ในศีลในธรรมอาศัยธรรมะ เป็นข้อปฏิบัติ มีหลัก ศีล สมาธิปัญญา เป็นเครื่องอยู่ ถ้าเรามีศีลสมาธิปัญญาเป็นเครื่องอยู่ก็ได้ถือว่าเป็นผู้มี ความสุข ความสุขจะเกิดขึ้นได้ ก็อาศัยหลักธรรม คือ มีให้ทานรักษาศีล นั่งสมาธิไหว้พระสวดมนต์เจริญเมตตาภาวนา ให้อายุของเรามีความหมาย การที่เราอยู่มา อายุ ยั่งยืนมาได้ถึงทุกวันนี้ก็อาศัยธรรมอาศัยหลักธรรมอาศัยข้อปฏิบัติ
หลวงปู่เจ้าคะกนกพรชาวดอนได้มากราบ ไหว้พระนอนองค์ใหญ่ที่วัดป่าท่าทรายนี้แล้วก็เห็นญาติโยมหลั่งไหลเข้ามามากมาย หลวงปู่ช่วยเล่าความเป็นมาของพระนอนให้โยมฟังหน่อยได้ไหมคะโยมเชื่อว่า ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็อยากจะทราบเหมือนกนกพรเจ้าค่ะ
ความเป็นมาของพระ นอน เอ่อองค์นี้ เกิดขึ้นจาก ความคิดความดำริ หรือว่า สิ่งที่ นิมิต นิมิต เกิดขึ้น ตั้งแต่นานแล้วแหละตั้งแต่บวชใหม่ๆนู้นแหละ เคยนิมิตเห็นพระนอน พระนอนองค์ใหญ่อยู่ในถ้ำอยู่ใน ภูเขาอยู่ใต้ภูใต้ภูเขา <coughs> แต่ว่า ขณะที่ บำเพ็ญอยู่สมัยนั้นก็ยังบวชใหม่ยังยังอยู่ก็ไม่ได้คิดอะไร <coughs> เห็นแล้วก็ในนิมิตนั่น เห็นพระนอนอยู่ใต้ในถ้ำอยู่ใต้ภูเขา แล้วก็ นิมิตเห็นพระพุทธองค์ ลอยมา ลอยมาท่านลอยมา เหมือนกับไม่มีภูเขาเวลาท่านลอยมาน่ะ ทำไมจึงว่านิมิตว่าเป็นพระพุทธเจ้าเพราะมีรัศมี นิมิตในเบื้องต้น แล้วก็ สร้างด้วยแรงศรัทธา <coughs> การ ที่เราสร้างด้วย แรงงาน จนเขาเรียกว่าวิหารพระธรรมตรงนี้ คือพระทำเอง <laughs> พระทำเองพระปลูกเอง ออกแรงเอง คนนี้ชื่อว่าวิหารพระธรรม พวกคนงานเขาตั้งให้ <laughs> อันนี้แหละคือประวัติความเป็นมาก็ทำไม่นานก็เสร็จ เหมือนกับที่เราเห็นปรากฏอยู่ในปัจจุบันนี้ ก็มีศรัทธาหลายทาง มีลูกศิษย์มาจากต่างประเทศบ้างมาช่วย
หลวงปู่เจ้าคะท้ายที่สุดนี้ขอให้หลวงปู่ให้พรญาติโยมที่กำลังชมรายการอยู่ตอนนี้เจ้าค่ะ
ก็ขอให้พวกเราชาวพุทธเป็นผู้ตั้งอยู่ในหลักของศีล หลักของสัมมาปฏิบัติคือศีลธรรมศีลสมาธิปัญญานี้เป็นที่ เป็นเส้นทางเป็นนำทางเรียกว่า <coughs> เป็นทางเดินเรียกว่ามัชฌิมาปฏิปทาคือทางดำเนินเข้าไปสู่ หลักของข้อปฏิบัติที่ถูกต้องดีงามพวกเราก็จะเป็นผู้ได้ชื่อว่า <coughs> ตั้งอยู่ใน หลักธรรมคำสอนมั่นคงในศรัทธามีความเชื่อความเลื่อมใสในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า อันนี้แหละคือ <coughs> พร เราจะไป กราบไหว้อ้อนวอนโดยที่เราไม่ได้ บำเพ็ญไม่ได้ประพฤติปฏิบัติเราอ้อนวอนยังไง พรนั้นก็ไม่ได้มาหาเราหรอกถ้าเราทำไม่ดี ถ้าเราทำดีเราไม่ต้องไปอ้อนวอน พรนั้นก็จะมาหาเราเอง ด้วยการบำเพ็ญด้วยการประพฤติด้วยการปฏิบัติให้เกิดสุข เมื่อเรามีความสุขแล้วอยู่ที่ไหนก็เป็นสุขอยู่ที่ไหนก็สบายอยู่ไหนที่ไหนก็มาเดือดร้อนวุ่นวายเพราะว่าเป็นผู้มีศีลมีธรรม
สาธุ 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 อนุโมทามิ